กินอย่างไรไม่ให้ฟันผุ นอกจากการแปรงฟันแล้ว พฤติกรรมการบริโภคอาหารก็มีส่วนในการทำให้เกิดฟันผุด้วย โดยฟันของคนเรานั้นจะมีแคลเซียมคอยเสริมสร้างความแข็งแรงและเป็นเกราะป้องกันให้กับฟัน แต่ในช่องปากของเราก็จะมีแบคทีเรียอาศัยอยู่เช่นกัน ซึ่งแบคทีเรียพวกนี้จะสามารถย่อยน้ำตาลที่อยู่ในช่องปากและปล่อยกรดออกมากัดกร่อนเนื้อฟันทำให้ฟันผุ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารับประทานอาหารที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบสูง และสามารถยึดเกาะกับฟันและอยู่ในช่องปากได้เป็นเวลานาน เช่น เจลลี่หรือลูกอม แบคทีเรียก็จะกินน้ำตาลจากอาหารนั้นๆ และเพิ่มจำนวน ปล่อยกรดออกมาทำลายฟันและทำให้ฟันผุในที่สุด โดยสรุปแล้วการเกิดฟันผุนั้นมี สี่ ปัจจัยด้วยกัน ปัจจัยแรกคือฟันของคนเราซึ่งมีพื้นผิวที่เป็นหลุม ร่องไม่เรียบ ทำให้มีอาหารหรือน้ำตาลไปเกาะติดและทำความสะอาดออกได้ยาก ปัจจัยที่สองคืออาหารที่เรารับประทาน ยิ่งเป็นอาหารที่มีปริมาณน้ำตาลสูง ก็จะยิ่งทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดฟันผุมากยิ่งขึ้น ปัจจัยที่สามคือเวลา ยิ่งมีน้ำตาลอยู่ในช่องปากนานเท่าไหร่ แบคทีเรียก็จะสามารถใช้น้ำตาลนั้นและสร้างกรดออกมาได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจึงควรหลีกเลี่ยงอาหารที่เหนียว เกาะติดฟันได้นาน และใช้เวลาในการกินอาหารไม่นานจนเกินไป ปัจจัยที่สี่คือแบคทีเรีย ซึ่งจะมีอยู่ในช่องปากอยู่แล้ว โดยธรรมชาติ และเราสามารถควบคุมไม่ให้มีปริมาณเยอะเกินไปจนเป็นอันตรายได้ โดยการแปรงฟันให้สะอาดและบริโภคอาหารให้เหมาะสมค่ะ